สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะ
วันนี้ป้าปังกับป้าลักษณ์
ป้าลักค่ะ
จะพาเพื่อนๆมา อะไรนะ
มาขัดหน้า
ขัดหน้าด้วยสมุนไพร
สมุนไพรเนี่ยค่ะ นี่สมุนไพรนะคะ สมุนไพรนี่ก็คือจะมี ผงทานาคาแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็มะขามค่ะ
พัดลมพัดลม
เดี๋ยวปิดพัดลม <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คือผสมแล้วนะคะ แล้วเรามาขัดหน้ากันนะคะ
ไปเลยค่ะ
นี่กำลังจะผสมครีมขัดหน้านะคะ ส่วนผสมก็คือตัวนี้นะคะ เป็นผงทานาคา ซึ่งเราเทลงไปในถ้วยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ อันนี้คือเทน้ำผึ้งลงไป แล้วใช้มือ คนเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามือเราล้างมาแล้ว เราจะใช้ตัวนี้ขัดหน้า เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้น้ำผึ้งปริมาณเท่าไหร่ให้มันพอเหมาะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คนไปนะคะ ถ้ามันยังอันนี้ คือมันยังข้นอยู่ เราก็เติมได้ เสร็จแล้วเมื่อเราพอดีแล้วนะคะ เราก็ผสมมะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็บี้ให้เข้ากันนะคะ ให้เนื้อครีมเป็นเนื้อเดียวกัน ต่อไป
ปวดมัน
อันนี้คือครีมขัดหน้าที่เราผสมส่วนผสมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ที่เราใช้มือคนส่วนผสมเพราะว่าเราต้องใช้มือบี้ไอ้ตัวมะขามเปียกเนี่ยนะคะ ให้มันออกมาเป็นเนื้อเดียวกับครีมพอมันเข้ากันดีเราก็จะรู้ในความสัมผัสด้วยนิ้วนะคะ แต่มือเราล้างสะอาดแล้วไม่เป็นไรค่ะนี่แหละค่ะ เราก็จะมาขัดหน้ากันทีนี้ได้ครีมแล้วนะคะ อันนี้เรากำลังจะขัดหน้านะคะ หน้าที่จะขัดเตรียมหน้าวิธีการเตรียมหน้าก็คือล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วถ้าเกิดหน้ามันแห้งไปตอนที่เราจะขัดไปขัดหน้ามันแห้งไปแล้วก็เอาน้ำมา ชุบหน้าเราก่อนนะคะ ให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึง อันนี้คือ ล้างเป็นไปนานหน่อยนึง <laughs> แต่จริงๆก็คือพอล้างปุ๊บเราก็มานอนลงตรงนี้ก็ทำได้แต่ถ้ามันแห้งก็อย่างนี้ได้ค่ะ หน้าชุ่มได้ที่ เตรียมครีมนะคะอันนี้คือครีมขัดหน้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็ใช้มือป้ายนะคะป้ายครีม แตะให้ทั่วหน้า ทาครีมให้ทั่วหน้านะคะ ตอนที่ทาครีมถ้าเรารู้สึกว่ามันมีความเหนืดเกินไปเราก็ใช้มือแตะน้ำไปด้วยนะคะเวลาขัดหน้าเพราะว่าถ้าหน้าแห้งเกินไปมันก็จะไป ทำลายสภาพผิวหน้าเรา การขัดหน้ามีประโยชน์ก็คือ จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะแล้วทำให้เกิดเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนหน้าเราก็จะผ่องขึ้น แต่คนที่หน้าแห้งก็ไม่แนะนำให้ขัดบ่อยนะคะ ก็น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ต่อครั้งก็ได้หน้าแห้งนะคะ ทีนี้เราก็พอทาครีมทั่วหน้าเสร็จนะคะเราก็จะเริ่มขัดจากหน้าผากนะคะ ครีมเราเติมได้บ่อยๆนะคะคือหมายความว่าถ้าเราดูว่าครีมมันน้อยไปเราก็เติมเฉพาะบริเวณที่เราจะขัดก่อน แล้วก็ใช้มือแตะน้ำนะคะ แล้วก็วน ขัดเป็นวงกลมนะคะ วนออกนะคะ วนออกแบบนี้ ขัดเองก็ได้นะคะ เราจะนับ5หรือว่านับ มากกว่าก็ได้ก็คือนับแบบนี้นะคะเนี่ยคือเป็น1แล้วก็2อย่างนี้3อย่างนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่ความต้องการของเราแล้วก็ถ้าเราขัดเองเราจะรู้เพราะว่าถ้ามันโอเคเราจะรู้สึกด้วยการสัมผัสของเรา ถ้าขัดนานเกินไปมันก็จะแสบหน้านะคะ เราไม่นับก็ได้คืออันนี้แล้วแต่สะดวกนะ กะเอาเท่าที่เราต้องการ ไปแต่อันนี้คือมันผสมด้วยน้ำผึ้งมันจะมีความ นุ่มหน้า และมันไม่มีสำคัญในนี้มันไม่ทำลายผิวนะคะ ตอนนี้เราก็คือขัดหน้าผากเสร็จแล้วก็มาขัดที่ แก้มนะคะ วงกลมเหมือนกัน ใช้ปลายนิ้วนะคะระวังอย่าให้เล็บโดนหน้า ถ้าเล็บยาวก็ตัดออกหน่อย แล้วก็ขัดที่จมูก ลากขึ้นมาขัดจมูกก็จะทำแบบนี้นะคะ เบาๆหน่อยนะคะที่จมูกแล้วก็ข้างจมูก แล้วก็ขัดหน้าตรงนี้ ระวังตรง ใต้รอบดวงตานะคะ แล้วแรงกดไม่ต้องกดหน้านะคะ คือแรงมือเราก็เอาประมาณพอดี ไม่ต้องใช้แรงกด คือเหมือนกับเราวางมือไว้ธรรมดา แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา ก็คือคาง ค้างขัดค้างแล้วก็วนออกเหมือนกัน แนะนำนะคะ ถ้าหน้ามีสิวอยู่ก็ให้เว้นตรงที่เป็นสิวนะคะ หรือไม่ก็ถ้าสิวเยอะไปก็รักษาสิวก่อนค่อยขัด เพราะว่าการขัดถ้ามันไปโดนสิวมันจะเพิ่ม ความอักเสบ มีการอักเสบเพิ่มมากขึ้น อันนี้หน้าไม่มีสิวค่ะขัดได้ แต่การขัดหน้าต้องระวังอย่าให้หน้าแห้งนะคะ เติมมือเราไปแตะน้ำได้ตลอด มีสีชมพูขึ้นมาหน่อยแล้วไง โอเค แล้วเราก็จะ ลุกไปล้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ
รู้สึกว่าหน้านุ่มสบาย ผิวแบบป้าปังเนี่ยจะต้องขัดเดือนละ1 ครั้ง เพราะว่าเป็นผิวบางแล้วก็ผิวแพ้ง่าย แต่ถ้าบางคนอาจจะ
ผิวมันนะ
ผิวมัน
เดือนละ2 ครั้งได้
เดือนหนึ่ง2 ครั้งเนาะ อันนี้ รู้สึกสบายมากเลยค่ะ สบายจริงๆเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ง่ายนิดเดียว
ขัดเองก็ได้
ขัดเองก็ได้
เดี๋ยวจะมี